กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เอาไปเสี่ยง
มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขครับ คุณยายข้องเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ยายข้องครับผม ยินข่าวว่าคุณยายฝันดีเนาะครับเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งก็เลยมา ถามตัวเลขกับคุณยาย ว่างวดวันที่16มีนาคมนี้ มันสิมีเลขตัวใดนอ ดีๆเด็ดๆไปฝาก FC เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ
มัน เออ แต่ว่า
กราบสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้เพิ่นก็อยู่กับหลานหน่อย
ข่าวเขา แต่ว่ายายกับฝันอยู่ดอกฝันว่า เขานั่นตักเขาไปขายสองคนเนาะ ยายนะว่าเลขน่ะมันสิมีเก้าอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันสิ290 294จังซี่นะ
ตักเข้าไปขายบ่ครับคุณยาย
ยายว่า เขาตัก กับลูกเขานะ
อืม
ตักเขายายก็เลยถามเขาว่า สิตักเขาไปใส่ล่ะยายสิเอาไปขายเขาว่าจังซี่เขาหันจะสิขายเท่าใดบ่ฮู้นะ
ครับ
ยายของเมื่อก่อนตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็เลย ก็ฝันจังซี่ล่ะ
ครับ
จักมันสิแม่นบ่แม่นล่ะเนาะความฝันของคน
ครับ
มันมาฮู้ดอกตัวนี้
ครับ
แต่ฝันความฝันจังซี่ก็เว้าให้ฟังจังซี่
ครับ ตักเขาไปขาย
เออยายนั่นว่าเขาตักใส่กระสอบปุ๋ย ยายน่ะมันว่ามันสิมีสีเดียวนี่
ตักใส่ในกระสอบปุ๋ย ครับ
แต่ว่าลูกกับแม่เขาตักเขาสองคน
โอ้ ตักสองคน
ยายนั่นว่า เขาน่ะ มันก็เป็นเก่าอยู่แล้วล่ะ
เขานี่เป็นเก้าเนาะครับคุณยาย
เป็นเก่าอยู่แล้ว
ตักใส่ในกระสอบปุ๋ย
มันก็เป็นสีนะเพราะว่าสอบ
โอ้สอบเป็นซีเด้อครับท่านผู้ชม
เป็นสี
ตักได้จักสอบล่ะครับคุณยาย
เขาพ่วงแต่ที่ตักใจตักหายล่ะละได้
โอ้
แต่ก็เลยย้ายไปพอก่อนเลย เอิ่นถามเขานะ
ครับ
พากันตักเขาไปใส่ละยายก็เลยถามเขาสินะ
ครับ
ตักไปขายขึ้นน่ะ
ครับ
เพิ่นจะตอบเท่านี้ล่ะยายก็เลย ย่างกายขึ้นไป
เป็นผีหรือคนครับคุณยายเป็นผีหรือคนครับ
เป็นคน
เป็นคน
ที่เขาก็ยังอยู่ตรงนี้เรานี่คนบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
โอ้ โอ้บ้านติดกัน
อ๋อบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่คะคุณยาย
เดียวกัน จ้างยายก็บ่ฮู้นี่บ่ได้เคยย่างไปเฮือนย่านหมาเขานะ
โอ้ โอ้ <laughs> ย่านหมากัด <laughs> นะครับเนาะครับ
ย่านแต่หมาเขาบักไง
อัน ตักเขาไปขาย จักกระสอบนี่บ่ฮู้
จักบ่ฮู้เนาะแต่ว่ายายนั่นตีนั่น294
โอ้
แต่ซื้อที่มา 294นะ
294
294ครับ
คนสองคนเนาะค่ะเนาะ
คนสองคน
ครับ
เขาก็ตักเขาหายซอยกันนั่นล่ะ
ครับหายซอยกัน
อันจักสอบบ่ทันได้ฮู้ว่าจักสอบนะยาย้หูเมื่อก่อนน่ะนะ
โอ โอ้หูเมื่อก่อน
หูตื่นขึ้นก่อนนะ
ครับ
ซื้อลองเบิ่ง
คือลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
อย่ามันสิมาจังซั่นก็บ่ฮู้
ครับ
แนวมันส่องหาบ่เห็นเนาะลูกเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ
ก็ได้
บ้านเลขที่คุณยายเท่าใดครับบ้านนี้
ใช่
บ้านเลขที่ที่นอนฝันนั่นนะครับเท่าไหร่
ก็นอนฝันอยู่นี่เนาะ
โอ้ฝัน
บ้านเลขที่6เท่าไหร่ครับ
นี่เบิ่งที่ล่ะนี่
68บ้านเลขที่
เออ
บ้านเลขที่ 68เด้อครับ
เออ
68 ฝันอยู่บ้านคุณยาย270
ท่านผู้ชมเนาะ
เอ
ค่ะเนาะ
อก็
อืม
บ้านยายก็อยู่นี่เนาะ
โอ้คุณยายมานอนนี่เนาะ
ก็อยู่นี่
โอ้ยายของ
ยายก็มาอยู่กับน้องกับ น้องอยู่นี่ล่ะ
ครับครับครับ ยายก็มาอยู่กับ
ยายคิดว่า
อืม
มันสิมานั่นนะลูก เลขแบบนี้มันแต่ว่าเลขเขานั่นมันสิมาสี่เด้
เลขนี่มา4แม่นบ่ครับ
เลขเขาคำนวณนะ
โอ้เลขคำนวณเพิ่นบ่
คำนวณเพิ่นว่าสี่กับหยังก็ยาย
อืมเลขอันพยากรณ์4กับ5เนาะเพิ่นคำนวณ
ยายนั่นว่ายานมันมาตัวหนึ่ง
ครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ไปติดตามอยู่กับอันลุงกอดอยู่
ยายนั่นว่ามันสิมาเลขนี่ว่าเก้าบ่90กับ94นี่ล่ะ
ครับ บ่90กับ94
เดี๋ยวเอาเลขอันไปเสื่องอยู่บ่คะ
ก็ บ่ได้เสี่ยงดอกลูกแต่ว่ามันฝันแบบนั้นก็เลยฝันเป็น
ฝันเลยฝันจังๆเลย
ฝัน
จังๆเลยนั่นนะ
คือมั่นใจตัวนี้แหล้วเนาะครับคุณยาย
ก็มั่นใจตัวนี้ล่ะ
อืม
ก็บ่เสี่ยงดอกเพราะว่า เห็นเขาจังซั่นเว้าความฝันให้ฟังแม่เว้าความฝันให้ฟัง
ครับ
ก็ความจริงมันเป็นจังซั่นก็เลยเว้าให้ฟัง
โอ้ ครับ
ฝันจังซั่นล่ะ
อืม
แม่ก็คิดอยู่ดอกว่าโอ้ยเลขมันสิมา2 9 4แล้วก็แม่ก็คิดอยู่ดอกในใจ
ครับ
ก็คิดอยู่ซุมื้อนั่นล่ะ
โอ้ครับ
ความฝันบ่ ก็คิดอยู่ดอกแต่มาอยู่นี่แม่บ่ทันฝันคืนนี่2-3คืนนี่บ่ทันฝัน
ครับ
มันก็แล้วเลยตั้งแต่พุ่นล่ะลูกก็ฝัน
อ๋อ
มันสิเป็นมันสิแม่นอยู่บ่ยายก็คิดอยู่ดอก
ครับ
แต่ความฝันบอกให้ฟังมันก็ฝันจังซั่นล่ะเนาะ
ครับ
ความจริงก็ฝันจังซั่นล่ะ
อันเลขสองตัวนี่คุณยายมักตัวใดมีบ่ครับ
บ่มีลูก
ในเลข
ก็แค่นี้ล่ะ
มีสามโตเลยนะคะเนาะ
โอ้
มีสามตัวแค่นี้
ก็ให้
ได้
กลับหน้ากลับหลังตัดหน้าตัดหลัง
กลับหน้ากลับหลังเอา กลับเอา
ครับ
เลข มันสิอาจมันสิมา29หรือจังนี่จังสิก็ได้นะเพราะว่าเลขมันอยู่ในนี่นะ
อืม โอ้ครับ ครับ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 
ในวงนี้นะ
อืม
ก็เบิ่ง ไว้เนาะครับเนาะ
ถ้าฟังเบิ่งเลขเขาสิมาแบบใด
อืม ครับครับ
แต่ว่ายายก็มั่นใจอยู่ดอกว่า เลขฝันมันฝันคักนะลูก
โอ้ฝันคักเลยบ่ครับ
ฝันว่า ก็ได้ถามเขาคักๆนะก็จังได้ถามอีหลีน่ะนะ
อืม
อืม
อัน
มั่นใจมั่นใจแห้งบ่คะคุณยาย
มันมั่นใจว่าเลข294นี่
อืม
294เด้อครับเด้อ
เล ขตัวนี้มันเคยมาอยู่เด้อ94
ครับ
แม่นมันเคยออกอยู่
อัน คุอันเนี่ยเพิ่นว่าได้ถามเพิ่นว่าจั่งใดก่อครับคุณยาย
ยายนั่นถามว่าเอิ้นถามเขาเนาะเขาขึ้นอยู่เทิงเหล่าแม่นบ่
ครับครับ
สิพากันตักเขาไปไส สิเอาไปขายยายเพิ่นว่า
โอ้ครับครับ
เพิ่นถาตอบยายมา
ครับ
ยายก็ถามเท่านั้นล่ะก็ย่างกายขึ้น
ขายได้จักบาทจักบาทก็บ่ทันได้ฮู้
ก็บ่ทันได้ฮู้มันตื่นก่อนหูเมื่อก่อน <laughs> มันแจ้งนะ
<laughs> ครับครับครับ ครับครับ
ยายก็ว่าฝันถูกหม่องอยู่เด้
อืม
มันตี 3ตี 4จังซี่นะ
โอ้ครับครับครับตี 3ตี4นั่น4ก็มาแล้ว
อ๋อ เพราะว่าผีมันออกตอนนั้นนะ
อืม
แม่น
มันออกในเวลานั้นนะ
ครับ คุณยายอายุจักปีละบาดนี้ครับ
75 76นี่ล่ะ
โอ้75ย่าง76เนาะ
เออเข้านี่ล่ะปีนี้ล่ะ
โอ้ครับครับ
76
อืม75ย่าง76เลขของคุณยายนี่ก็ได้เลข3ตัวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวไหนกว่าครับย้ำอีกนะครับ
294
294
เขียนไว้ลูก
294ครับ294 คุณยายมักแห้งเด้อครับเด้อท่านผู้ชมยายของเนาะครับเนาะ
ซื้อลองเบิ่ง เออ
ยายของเพิ่นฝันอยู่บ้านคุณยาย270บ้านเลขที่ของคุณยายเนี่ยก็ตัวใดก่อนเหรอ
68
68 68หมู่หยังครับคุณยาย หมู่6ครับบ้านเลขที่68หมู่6เด้อครับเด้อท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงก็ได้มาติดตามตัวเลขครับคุณยาย270กับคุณยายของ กกราบขอบพระคุณคุณยายของหลายๆครับที่ให้ตัวเลขดีๆครับบ่าวแอมเราทงครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเนาะครับเนาะมีโชคมีลาภนำกันเด้อครับ
มีโชคมีลาภเด้อลูกเต้าเอ้ย
ครับสาธุ
ให้ได้เงินได้ทอง
สาธุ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 
กันยายมาอยู่นี่กันฝันเกี่ยวนี่ แม่นอยู่ดอกคันได้เสี่ยงของน้องนั่นก็บ่ได้เสี่ยงเนาะ
ครับ
เพราะว่ายายก็สวดให้บักน้อยๆอยู่
อืม
ก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดนะ สวดให้หลาน
สวดอิหยังก่อนครับ
สวด ธรรมนี่ล่ะให้
โอ้สวดธรรม
ให้หลานนี่ เพราะว่ามันเขาถ่ายมาว่า
ครับ
มันสิดื้อสิหยังจังซี่นะยายก็เลยสวดให้มันก็ดีขึ้นนะ
โอ้ครับครับ โอ้ครับครับครับ
ยายก็บ่ได้สนใจทางนี้ปานใดก็มันก็
อืมอืม ครับ
เฮ็ดให้หลานก่อน
โอ
นี่สวดให้บักนี้เด้ดีแล้ว
้ อืม
แต่กี้มันโอ้ยดื้อ
ดื้อ
แฮง สวดให้บาดนี้ดีขึ้นนี่เราก็บ่กินยาก็บ่สูบเลย
โอ
หลาน
้ครับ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  คุณยายเพิ่นก็มี ศีลมีธรรมเนาะสวดอันนั้นเป็นครับ
เออมีศีลมีธรรมยายบ่ได้ เฮ็ดหยังหรอกค่ะสัตว์
ครับเพิ่นโอ้ครับครับ
ปีหยังหรอก อยู่ก็ภาวนาทุกมื้อสวดทุกมื้อล่ะลูกเพราะว่า
อืม ครับ เลขตัวนี้มาแท้เนาะครับเนาะ294 294เด้อครับเด้อก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ
เออ มันก็อันนี้กันล่ะกับยายนี่
ครับครับครับโอ้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
ก็ ยายนั่นว่าบ่อยากอันเกี่ยวหันเกี่ยวปานใดกับเรื่องเข้าคนเข้ามานะ
โอ้เขามาหาเลย
ต้องมาหากับ เออ ก็บอกว่าก็ได้มาสัมพันธ์กับอันคนมันตายได้นี่คนลูกยังน้อยๆอยู่ได้นั่น
อืมที่ฝันเกี่ยวนี่เนาะ
ฝันเกี่ยวนี่
โอ้ครับครับ
บ้านเขาอยู่หั่น
ครับครับครับโอ้
ฝันเกี่ยวเขาก็ยายก็เอิ้นถามเขานะเขาตักเขาอยู่ซึ่งเรา สิพากันตักเขาไปไสเหรอลูกก็แม่ยายวางสิ
ครับครับครับ
จะไปขายยายวางสิบ่ทันได้ฮู้ว่าเขาจะไปขายเท่าใด
ครับ <laughs> เนาะครับเนาะ
คนหูเมื่อก่อน
อืม
ยายก็เลยตื่นขึ้นหัว ก็ฝันตัว
ครับ
ยายว่ามันก็ติดตาอยู่นะลูกเพราะว่า
ครับโอ้ติดตาเลย
พอฝันมันฝันแล้วก็หูเมื่อเลยนะ
ครับ โอ้ยครับครับครับ
ก็ ฝันก็ว่าฝันคักแฮง
อู้ยฝันคักแฮงเนาะครับเนาะขอบคุณคุณยาย
แต่ว่ามันสิมาจังซี่บ่ยายก็คิดอยู่ดอกมัน
โอ้
วันนี้มันนอนบ่หลับตั้งแต่พุ่น้
โอ ยครับ
ค่ะ
จากว่าฝันนอนบ่หลับ
ครับครับครับ ครับขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อเนาะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิจดใส่กระดาษไว้แคปหน้าจอครับ
มันสิมาจังซั่นก็ได้เด้อ
ค่ะ
มันสิมาสองตัว94 49จังซี่ก็ได้
ครับครับครับ
มันบ่มาสามตัว
ครับ
อืม
แต่ว่าความฝันมันเป็นจังซั่นแม่ว่าให้ฟังคักๆ
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับเลขของยายข้องเนาะครับเนาะ เลขยายข้อง ฝันเลข3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเลข3ตัว294 294เด้อครับเด้อ ฝันดีคักครับเพิ่นว่ามั่นใจคักเลข294ตัวนี้ งวดวันที่16มีนาคมเด้อครับเด้อ16มีนาคมพศ2565ครับ294เลข2ตัวเนี่ยก็ ตัดหน้าตัดหลังกันเล่นเนาะครับคุณยายของว่าครับ มั่นใจคักงวดนี้บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อเพิ่นว่าครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับประธานมีโชคมีลาภ เนาะครับเนาะไปซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่16มีนาคมพศ2565เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน ให้เฮงๆรวยๆเด้อครับสวัสดีครับ294 294